คำโปมๆ พี่น้อง มา มา เต้นออกเลย ดงดงดงอยู่ ผักกะตะมุตะมิพี่น้อง <laughs> ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ มานอกบ้านมานอกสถานที่ นี่มีเมนู เฮ้ย กุ้งเต้นพี่น้อง มา เขย่ากัน สดๆ ขึ้นชื่อแล้ว อันนี้กุ้งจากน้ำโขง กุ้งฝอยจากน้ำโขงพี่น้อง โอ้ย เต้นดงๆ มา มาเลยครับเด้อ มากินนำกันพี่น้อง นี่วันนี้ โอ้ย วันนี้ไปกินนอกสถานที่ อร่อยมาก เมนูเด็ดจากร้านอาหารร้านนี้ แซ่บเด้อพี่น้อง สดๆ ผักกะตะมุตะมิพี่น้อง <laughs> อร่อย อ่ะ เปิดไว้เลย เต้นออกเลย ดงดงดงอยู่ อร่อย นี่ก็จะมีข้าวผัด ข้าวผัด อร่อยมาก มีหลากหลาย อร่อย เต้นออกเบิดแล้วพี่น้อง ฟ้าวกินกัน ก็เลย มาเลยครับเด้อ มากินกุ้งเต้นกันพี่ สดอร่อยมาก แซ่บหลาย เต้นดงๆ เลยอ่ะ รสชาติเข้มข้นมาก อร่อยจริง คำโปมๆ พี่น้อง มา มา แซ่บหลาย เอาข้าวผัดกิน แก้แสบท้องพี่น้อง มากินร้านอาหารติดริมโขงนะพี่น้อง หนองคายอะ ออกมาหากินข้าวนอกบ้านนะ อร่อย เมนูโปรด แซ่บมาก สุดยอด เข้ากันมาก กุ้งเต้น อร่อยเด็ด อ่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะพี่น้องนะ มื้อหน้าหามื้อแซ่บๆ มากินเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ